โล อุอุขอดูหน่อยที่นี่น้ำเลือกเนี่ย ได้เยอะก็อ้ายได้เยอะก็ เปิดที่พอกันเหรอ ได้เยอะไหม อะโลโลโล อุอุเลยเด้อวันนี้นะอุอุ โอ้ เดี๋ยวกันนะ ย่างปลาไว้เป็นการถนอมอาหารไว้ กิน
อย่างนี้แม่จะไปแล้วนี่ โอ้ย ยังข้าวแบบเดียวนี่
ตรงนี้มีที่ใส่ ใส่ตรงไหน อ่าเริ่มยาวแล้วเจ้าเริ่มยาวแล้ว เอาย่างแบบนี้เขาจะมาต้องอ่าได้พลิกนะเจ้าเพราะว่ามันแห้งเสมอกัน แหมสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็คงจะได้เก็บ ร้องกรอบๆแล้วค่อยเก็บนะเจ้า ตอนแรกว่าจะแบบพลิก เออ ตรงนี้มันยมยม พริกแขกำเนาะพริกแค่นิดนึง จริงๆมันก็แห้งแหละแต่ว่าแต่ต้องเอากรอบๆ ให้มันกรอบๆ ต้องเก็บใส่ถุงไว้ใส่แกงนั่นแกงนี้นะเจ้า เก็บต้องเรียงใส่ถุงแบบนี้นะ จนมันกรอบกรอบกรอบเลยนะ จะได้อยู่สองถุงนะเจ้า เอาไปใส่ ตำส้มตำมะม่วง ตำมะตื้อนี่นะเจ้าเอาใส่แกงผักอีเนาะอีแยะนะแกงผักกาดแกงอะไรอย่างได้หลายอย่างเลยเจ้าต้มยำก็อ่ะลำอยู่ แล้วนี้เป็นปลาขี้ยอกเนาะปลาน้ำแม่ ปลาแม่น้ำนะเจ้า ได้มาเขาก็เขาเขาแกงมะมดเขากินมะมดเขาก็ย่างไว้แบบนี้นะเจ้า อันนี้กิโลปลายนะเจ้าย่างมาจะได้ประมาณนี้ได้ประมาณ กิโลปลายเหลือสักครึ่งกิโลป่ะครึ่งกิโลกว่าก่อน